สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินมะเกี๋ยงดอง หรือว่าลูกว้าที่ทุกคนรู้จัก มากินด้วยกันเลยค่ะ นี่เลยจ้า นี่เลยค่ะ นี่เลยจ้า ลูกว้าดอง ทุกคน วันนี้จะมากินมะเกี๋ยงดอง หรือว่าคนเมืองเปิ้นฮ้องมะเกี๋ยงเนาะ หรือว่าคนไทยเปิ้นฮ้องว่าอะหยังอะ ลูกว้าดอง โอ้ย บ่จะ บ่จะว่า จิมก่อนเนาะ อืม อืม รสชาติออกเปรี้ยวๆ หวานๆ อร่อย ดูค่ะ ดู เม็ดโตๆ ฉ่ำวาวขนาดทุกคน ฉ่ำมาก จิ้ม อืม อืม ดองใส่น้ำตาล น้ำ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วไว้ประมาณ สามสี่ วัน ทุกคน นิ่มแบบนี้เลยนะ ดู อืม อืม ลำมาขนาดแล้วอะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม อืม พอนะ นักขนาดเลยอะ รสชาติออกหวานนำ เปรี้ยวตาม เค็มน้อยๆ อร่อย ดูนะคะ ดู ความฉ่ำ จะให้ดูความฉ่ำ บีบ อื้อหือ ทุกคน บีบ นี่ได้เลยอะ อืม อืม แซ่บ อืม อืม เหมาะ ลูกไหนที่มันนุ่มๆนะ อันนั้นเจ้าคือซิกเนเจอร์ของจริง ลำขนาดเลยอะ ฟังเนอะ อืม เหมาะ เฮาจะต้องละไว้ให้มันล่มก่อนเนาะ ให้มันเข้าใน เข้าในเนื้อ อื้อหือ อื้อหือ เหมาะขนาดอะ แซ่บ แก่นนี้มอบเพื่อคนดู แก่นนี้มอบเพื่อคนดูเจ้า อืม ละลายในปาก อืม ขอแก่นเต๊อะ อืม แก่นนี้มอบเพื่อคนดูนะเจ้า ไปละ บ๊ายบาย